แผ่นดินไหวตึกถล่ม
คนหาบ้านโซนปทุมหนักมาก
หนัก โอ้โห ตอนนี้มาอยู่โซนปทุมค่ะ
ค่ะ
มาดามพลอยอสังหาพารวยค่ะ เป็นผู้เชี่ยวชาญบ้านแถวนี้ตั้งแต่คลอง
1ถึงคลอง 11 ค่ะ
แล้วตอนนี้ลูกค้า
ก็หาบ้านโซนปทุมเยอะมาก
ตอนนี้บ้านพอไหม
ไม่พอขายเลยค่ะโค้ช
ไม่พอขายเพราะว่าอะไร
ใช่
เพราะว่าบ้านของมาดามพลอยเริ่มต้นที่
990,000 บาท
990,000 บาทนี่ได้บ้านแบบ renovate สวยๆ แบบนี้เลยนะ
ใช่เลยค่ะ
ก็ถ้าเกิดว่า 990,000 อาจจะอยู่แบบคลองหลาย ๆ คลองแต่ว่าอันเนี้ยเริ่มต้นตั้งแต่คลองหนึ่งเลยนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยไม่ได้มาบอกว่าหาลูกค้า แต่ถ้าลูกค้าอยากมารับไหมคะ
รับหมดค่ะ เพราะว่าเราดูแล
ใช่แต่ว่าประเด็นคือตอนนี้คนแบบตามหาบ้าน
ใช่ ใช่ค่ะ
เยอะมาก เพราะว่าย้ายจากตึกและ
ใช่
ย้ายจากคอนโดละ
ใช่ เพราะว่าช่วงแผ่นดินไหวเนี่ยมันทำให้มีความตื่นเต้น ตื่นตัว
แล้วตอนนี้หมอปลายพายกระซิบบอกว่าเดี๋ยวจะมีอีก
มีอีกระลอกหนึ่ง
โอ้โห
โอ้โห คนก็ควักเลยค่ะโค้ชหาบ้าน
ใช่แล้วคือบางคนน่ะขวัญเสียไปเลย มันทำให้เกิดความไม่มั่นใจ เอาเป็นว่าเราไม่ได้บอกว่าอยู่คอนโดไม่ดี แต่จะบอกว่าใครที่กำลังหาบ้านบนพื้นดิน ที่เป็นบ้านเดี่ยว แล้วก็อยู่กันแบบเนี่ยครอบครัวเล็กๆ มีแบบ1ชั้น2ชั้น มีกี่ห้องนอนบ้างนะคะ
อันนี้จะเป็น 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำแล้วก็จะมีไทยแบบ 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำด้วย
โอ้โห เพราะฉะนั้นวันนี้มาดามพลอยเปิดรับลูกค้าใครอยากได้บ้านแบบนี้ ต้องบอกว่ากู้เนี่ยน้อยมากขอแค่ไม่มีหนี้เสีย แต่ถ้ามีหนี้เสีย
เราดูแลให้เนาะ
ดูแลให้
เราเป็นที่ปรึกษา
ทักมาปรึกษา
ใช่
เพราะว่าค่อนข้างช่ำชองและเชี่ยวชาญมากๆ
ใช่
แล้วอีกอันหนึ่งที่ต้องการหนักมากก็คือ
ทรัพย์มาขายตอนนี้ลูกค้าเยอะมากทรัพย์ไม่พอขายบ้านไม่พอขายทำไม่ทันค่ะทุกคน
อยากได้แบบไหนคะ
ตอนนี้นะคะ ถ้าเกิดใครที่มีบ้านที่ต้องการฝากขายนะคะ ราคาตั้งแต่ 990,000 บาท ไปจนถึง 2 ล้านบาท มาได้เลยค่ะ ทั้งตามสภาพแล้วก็แบบ renovate แบบนี้แล้ว มีฐานลูกค้ารองรับที่จะส่งให้กับคนที่เป็นเจ้าของ แล้วก็คนที่เป็นนักลงทุนร่วมกัน
คือตอนนี้มาถามมาดามพลอยมาดามพลอยบอกว่าเนี่ยรอโอนอยู่หลายหลังมากต่อต่อแถวกัน ปกติแล้วก็เข้ามาแล้วก็ปรับปรุงบ้านให้น่าอยู่ให้สวย แล้วก็ให้เรียบร้อย ทุกครั้งที่เข้ามาปรับเนี่ยคือมีลูกค้ารออยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่มีทรัพย์ตั้งแต่โซนเนี้ยเนี่ยโซนปทุมธานีคลอง1ถึง11ซึ่งมันออกไปถนนวิภาเนี่ยนิดเดียวเอง
ใช่ค่ะแค่ประมาณ
ใช่ไหม
10 นาทีก็ถึงแล้วค่ะ ใช่
เพราะฉะนั้นใครอยากขายบ้านมีบ้านเนี่ยปกติเนี่ยเราก็จะเนี่ยเข้ามาบางทีในหมู่บ้านก็จะมีแบบติดขาย
ใช่
ขายไม่ได้หรอกค่ะ ติดต่อเขาค่ะ เพราะว่าติดป้ายขายเฉยๆอ่ะลูกค้าจะเดินมาเมื่อไหร่ จะมาเมื่อไหร่ แล้วตอนนี้เนี่ยคนเนี่ยไม่ได้อยากได้บ้านที่มันสภาพเก่า เขาอยากได้บ้านที่เขาเดินเข้ามาแล้วเขาภูมิใจ
ใช่
มาดามพลอยเข้ามาปรับปรุงแล้วก็รีโนเวทสามีเขาเป็นคนคุมงานเองเลยนะ เพราะฉะนั้นรับรองไว้ใจได้
ใช่ก็คืออยู่แล้วแบบมีความสุขเนาะแล้วก็ผ่อนบ้านแบบสบายๆตรงตามที่คุณต้องการ
ใช่แล้ว
เพราะฉะนั้นวันนี้คุณคิดว่าคุณอยากจะเลือกบ้านแล้วลองมาให้เราเป็นที่ปรึกษา เพราะว่าเราก็จะคัดโซนให้ด้วยค่ะโค้ชแล้วเราก็จะถามลูกค้าเสมอว่าลูกค้าผ่อนไหวไหมไหวที่เท่าไหร่
อืม อืม
เพราะส่วนมากเนี่ยถ้าเกิดลูกค้าผ่อนไม่ไหว ตกมาตายโดนยึดบ้านเหมือนเดิม
อ๋อเพราะฉะนั้นจะดูการเงินทั้งหมด
อันนี้สำคัญสุดๆเลยค่ะ overall เลยใช่ดูหมดเลยค่ะ ดู statement ดูสลิปดูการเงินของคุณ เพราะฉะนั้นการมีที่ปรึกษาอย่างเราเนี่ยไม่ใช่แค่ว่าเราอยากจะขายนะคะ แต่เราอยากให้คุณได้บ้านที่เหมาะกับคุณ
อืม นี่นะคะ คนนี้ก็มาดามพลอยอสังหาพารวยไปติดตามเธอได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นบ้านฟ้าชื่อว่าเพจ
บ้านมือสองโซนปทุมธานีค่ะ
เดี๋ยวขึ้นเอาไว้ให้นะคะ เพราะฉะนั้นคนนี้ไว้ใจได้เป็นแบบเซียนมาก ถ้าเซียนพระมีบอยท่าพระจันทร์เซียนบ้านมือสองโซนปทุมมีมาดามพลอยค่ะ
มาดามพลอยนางพญาอสังหามือสองค่ะ
โอ้โห